สวัสดีครับวันนี้ร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการ เราจะมารีวิวสินค้าที่จะส่งให้ลูกค้านะครับก็ก่อนส่งเราจะต้องรีวิวทุกครั้งนะครับว่าเครื่องพร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับ อันนี้ทางร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการก็จะ รีวิวให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเอาจาน ET นะครับ รีวิวเลยนะครับ ก็ส่งไปนี่นะครับ นี่นะครับจังหวัดนี้นะครับ เครื่องคำนวณเสียงนะครับรุ่นกล่องดำนะครับ นี่นะครับกล่องดำนะครับ เปิดเครื่องก็เปิดเครื่องดูก่อนนะครับวิธีการเปิดเครื่องก็เปิดเครื่องมาเป็นสูงต่ำนะครับสูงต่ำนะครับถ้าเปลี่ยนโค้ดตัวนี้ก็3เวอร์ชันนะครับ1ผมต้องบอกก่อนนะครับทางร้านเรามีหน้าร้านนะขายของสินค้ามีหน้าร้านนะครับ ในร้านที่ลูกค้าลงว่าขายกันที่ว่าราคาไม่เท่าไหร่มาดูเลยส่งของไม่มีหน้าร้านนะผมแนะนำเตือนเลยนะครับเตือนไว้นะครับ มันไม่มีจริงนะครับไม่มีจริงนะครับของถูก มีจริงแต่ของถูกใช้งานไม่ได้จริงนะครับ จำไว้เลยนะครับคำนี้ครับของถูกมีจริงแต่ใช้งานไม่ได้จริงนะครับโอเคนะครับแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับ เปิดเครื่องนะครับแค่นี้นะครับให้มันสั่นนะครับ มาดูนะครับ นี่นะครับดูนะครับดูที่การสั่นครับ ทีนึงครับแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ6 2เอี่ยวนะครับทีนึงครับประมาณนี้นะครับใช้งานได้นะครับ ครับดูนะครับ3ทีนะครับ6 3นะครับ3มานะครับโอเคนะครับ ก็เราจะเทสงานให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับก่อนส่งนะครับ สักรอบนะครับ ดูนะครับสั่นยังไงครับในใบกระดาษในโค้ดเราก็เห็นแล้วนะครับเห็นไหมครับเข้านะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ กี่ทีนะครับสั่น2ทีครับได้ยินไหมครับสั่น2ทีก็5 3 2 10แต้มดำนะครับโอเคครับใช้งานได้นะครับอันนี้ก็ ก่อนส่งเราต้องเทสให้ดูก่อนนะครับก่อนส่งลูกค้านะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เราจะแพ็คนะครับแพ็คส่งจริงนะครับ วิดูวิธีการแพ็คนะครับ จำไว้เลยนะครับของถูกราคา 7-8 พันน่ะ บอกเลยนะครับ ของถูกมีจริงครับ มีตามที่เขาโฆษณานะครับแต่ว่าใช้งานไม่ได้จริงนะครับเห็นไหมครับ ลูกค้าซื้อมานะครับโปรแกรมไม่เหมือนทั้งเรานะครับกล่องไม่เหมือนทั้งเรานะครับ ไม่ได้ดูว่ามันนะครับเห็นไหมครับ ซื้อจากร้านอื่นมาฝากไว้ที่ร้านอ่ะให้ฟรีเขายังไม่เอากันเลยครับอย่างนี้ครับ ให้ฟรีเขายังไม่เอาเลยครับไอ้ถ่าน 3A อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ ไอ้ 7-8 พันได้ลงขายกันนะครับ เราไม่บอกว่าพื้นที่ไหนนะครับดูเอาเองนะครับ ของถูกมีจริงแต่ของถูกใช้งานไม่ได้จริงนะครับดูเลยนะครับอย่างนี้เนี่ยเขาทิ้งกันแล้วครับอย่างนี้ก็ไม่เอาครับ เห็นไหมครับลูกค้าซื้อมานะครับเนี่ย ดูนะครับชื่ออะไรนะครับซื้อมาเนี่ยเขาไม่เอาไปนะครับเขาฝากขายนะครับขาย 2,000 3,000 เองครับของเงี้ยครับเขาไม่เอาครับ เห็นไหมครับ ซื้อไปแล้วเล่นไม่ได้จริงนะครับเขาไม่เอาเขาเลยก็ต้องมาดูที่ร้านเรานะครับโอเคนะครับ นี่นะครับเราต้องแพ็คตัวนี้ตัวชาร์จนะครับ ส่งของจริงนะครับทางร้านเรามีส่งของจริงนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ แพ็คให้เห็นเลยครับเห็นลูกค้าถามหลายท่านอยากได้ของถูกคุณไปซื้อของถูกแต่คุณใช้งานไม่ได้ก็เสียเงินเปล่าคุณจะไปซื้อทำไม คิดให้ดีนะครับคิดให้ดี มาดูหน้าร้านก่อนไม่ซื้อไม่เป็นไรแวะมาชมนะครับ คุณอย่าไปตัดสินใจก่อนซื้อครับ นี่นะครับเก็บเงินปลายทางนะครับเก็บเงินปลายทางต้องติดซีลดีด้วยนะครับ นี่ครับเก็บเงินปลายทางนะครับเดี๋ยวขอปิดชื่อกันแล้วกันนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการด้วยนะครับ เบอร์โทรก็ 0993304242 นะครับ ID Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับอีกเบอร์หนึ่งก็ 0890042574 นะครับ ID Line ก็ BUNCHU1111 นะครับเลข14ตัวนะครับช่วยกดติดตามและ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อคลิปต่อไปนะครับ อันนี้ก็มาส่งนะครับร้านไฮโลช่างเชียรนะครับส่งของวันนี้นะครับขอบคุณนะครับ